วิธีดักกุ้งเนาะค่ะเนาะนี่ เพิ่นละมายามตอนเช้าเด้อค่ะเด้อเห็นวิวเพิ่นงามก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ถือโอกาสส่งงานให้หัวหน้าพร้อมเนาะลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อู้มีหลายอยู่เด้อค่ะเด้อ นี่เด้อค่ะเด้อนี่ วิธีวิธีดักกุ้งเนาะค่ะเนาะนี่ เพิ่นละมายามตอนเช้าเด้อค่ะเด้อของเช้าอยู่นี่ เออข้าแต่เว้าอยู่นี่ว่าเอ้ยเบิ่งเด้อเพื่อนๆเพิ่นน่ะ คุณยายจะมาครั้งแรกนะคะเด้อมาลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้คุณยายบ่ได้ไปหาแมงแคงเด้อค่ะเด้อ มาหาตกปลากินไก่ทินเนาะค่ะ จักสิได้หยังเด้อค่ะเด้ออะไรก็สิลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาหากินหายากเนาะค่ะเนาะ อู้มีหลายอยู่เด้อค่ะเด้อ นี่เด้อค่ะเด้อนี่ วิธีวิธีดักกุ้งเนาะค่ะเนาะนี่ เพิ่นละมายามตอนเช้าเด้อค่ะเด้อเห็นวิวเพิ่นงามก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ถือโอกาสส่งงานให้หัวหน้าพร้อมเนาะค่ะเนาะ พุ่นน่ะ อ่างเก็บน้ำห้วยนกเขาเด้อค่ะเด้อ กว้างเด้อค่ะเด้ออุ้ยน้ำหลายแต่ปีนี้เพื่อนๆอู้มีหลายอยู่เด้อค่ะเด้อ นี่เด้อค่ะเด้อนี่ วิธีวิธีดักกุ้งเนาะค่ะเนาะนี่ เพิ่นละมายามตอนเช้าเด้อค่ะเด้อของเช้าอยู่นี่ เออข้าแต่เว้าอยู่นี่ว่าเอ้ยเบิ่งเด้อเพื่อนๆเพิ่นน่ะ คุณยายจะมาครั้งแรกนะคะเด้อมาลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อหากุ้งเนาะค่ะเนาะนี่เพิ่นสิใหญ่เป็นจุดเป็นจุดเด้อค่ะเด้อ แต่จักของไผเด้อคุณยาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้คุณยายบ่ได้ไปหาแมงแคงเด้อค่ะเด้อ มาหาตกปลา อากาศมืดครึ้ม อันนี้เพิ่นใส่ตุ้มกุ้งเด้อค่ะเด้อนี่เออ มากันสองคนเด้อค่ะเด้อ มากันสองคนมากันสองคนสองเอ้ยน้องสองนามสกุลเด้อค่ะเด้อ โอ้ยอันนี้ก็ต้นพุทราบ่มีห้างเต็นบ่เรื่องพากันนะคุณยายไลมาซิดเบ็ดเด้อค่ะเด้อ มึงแน่พุ่นน่ะ มาลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะมาไก่เด้อค่ะเด้อ โอ้มีหลายอยู่เด้อค่ะเด้อ นี่เด้อค่ะเด้อนี่ วิธีวิธีดักกุ้งเนาะค่ะเนาะนี่ เพิ่นละมายามตอนเช้าเด้อค่ะเด้อกุ้งเนาะค่ะเนาะนี่เพิ่นสิใหญ่เป็นจุดเป็นจุดเด้อค่ะเด้อ แต่จักของไผเด้อคุณยาย คุณยายมาที่ อ่างเก็บน้ำบ้านคุณขามเด้อค่ะเด้อ ของเช้าอยู่นี่ เออข้าแต่เว้าอยู่นี่ว่าเอ้ยเบิ่งเด้อเพื่อนๆเพิ่นน่ะ คุณยายจะมาครั้งแรกนะคะเด้อมาลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อหากินข้าวเที่ยงหรือข้าวอัน เช้าเด้อเดี๋ยวนี้หามากินข้าวอยู่ทง เออ มากันสองคนเด้อค่ะเด้อ มากันสองคนมากันสองคนสองเอ้ยน้องสองนามสกุลเด้อค่ะเด้อ โอ้ยอันนี้ก็ต้นพุทราบ่มีห้างเต็นบ่เรื่องพักกันนากินไก่ทินเนาะค่ะ จักสิได้หยังเด้อค่ะเด้ออะไรๆก็สิลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาหากินหายากเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะนี่วิธีเพิ่นใส่ตุ้มกุ้งเด้อค่ะเด้อพี่น้อง นี่ อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะนี่วิธีเพิ่นใส่ตุ้มกุ้งเนาะ พุ่นน่ะ อ่างเก็บน้ำห้วยนกเขาเด้อค่ะเด้อ กว้างเด้อค่ะเด้ออุ้ยน้ำไหลแต่ปีนี้เพื่อนๆเออ มากันสองคนเด้อค่ะเด้อ มากันสองคนมากันสองคนสองเอ้ยน้องสองนามสกุลเด้อค่ะเด้อ โอ้ยอันนี้ก็ต้นพุทราบ่มีห้างเต็นบ่เรื่องพักกันนะ มาเด้อค่ะเด้อมาสิดเบ็ดนำคุณยายลายเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ อากาศมืดครึ้ม อันนี้เพิ่นใส่ตุ้มกุ้งเด้อค่ะเด้อนี่ปลาค่ะมาหาตกปลา มาไก่เด้อค่ะเด้อมาไก่ทินพุ่นน่ะ โอ้ยเบิ่งในน้ำเพื่อนๆ กินข้าวเที่ยงหรือข้าวอัน เช้าเด้อเดี๋ยวนี้หามากินข้าวอยู่ทง มาหากินไก่ทินเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ มึงไงให้เบิ่งบรรยากาศเบิ่งน้ำเด้อเพื่อนๆ ก็ยายมากินข้าวเที่ยงหรือข้าวอัน เช้าเด้อเดี๋ยวนี้หามากินข้าวอยู่ทง โอ้มีหลายอยู่เด้อค่ะเด้อ นี่เด้อค่ะเด้อนี่ วิธีวิธีดักกุ้งเนาะค่ะเนาะนี่ เพิ่นละมายามตอนเช้าเด้อค่ะเด้อ คนขยันไม่มีวันอดตายเนาะค่ะเนาะอย่าไรมาหาตกป่าเด้อเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้เห็น น้ำไหลเนาะค่ะเนาะกุ้งเนาะค่ะเนาะนี่เพิ่นสิยายเป็นจุดเป็นจุดเด้อค่ะเด้อ แต่จักของไผเด้อคุณยายโอ้มีหลายอยู่เด้อค่ะเด้อ นี่เด้อค่ะเด้อนี่ วิธีวิธีดักกุ้งเนาะค่ะเนาะนี่ เพิ่นละมายามตอนเช้าเด้อค่ะเด้อ คุณยายมาที่ อ่างเก็บน้ำบ้านคุณขามเด้อค่ะเด้อ ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะนี่วิธีเพิ่นใส่ตุ้มกุ้งเด้อค่ะเด้อพี่น้อง นี่ อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะนี่วิธีเพิ่นใส่ตุ้มกุ้งโอ้มีหลายอยู่เด้อค่ะเด้อ นี่เด้อค่ะเด้อนี่ วิธีวิธีดักกุ้งเนาะค่ะเนาะนี่ เพิ่นละมายามตอนเช้าเด้อค่ะเด้อ คนขยันไม่มีวันอดตายเนาะค่ะเนาะยายไลมาหาตกปลาเด้อเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้เห็น น้ำหลายเนาะค่ะเนาะ ไรนะมาซิดเบ็ดเด้อค่ะเด้อยายไลเลย ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่วิธีเพิ่นดักกุ้งเด้อค่ะเด้อนี่ ยามมื้อเช้าเพิ่นก็มายามเด้อค่ะเด้อ คุณยายไลมาซิดเบ็ดเด้อค่ะเด้อ เบิ่งแน่พุ่นน่ะ มาลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะมาไก่เด้อค่ะเด้อ หากินไก่ทินเนาะค่ะ จักสิได้หยังเด้อค่ะเด้ออะไรก็สิลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาหากินหายากเนาะค่ะเนาะ คุณยายมาที่ อ่างเก็บน้ำบ้านคุณขามเด้อค่ะเด้อ อากาศมืดครึ้ม อันนี้เพิ่นใส่ตุ้มกุ้งเด้อค่ะเด้อนี่เออ มากันสองคนเด้อค่ะเด้อ มากันสองคนมากันสองคนสองเอ้ยน้องสองนามสกุลเด้อค่ะเด้อ โอ้ยอันนี้ก็ต้นพุทราบ่มีห้างเต็นบ่เลยพากันนะโอ้มีหลายอยู่เด้อค่ะเด้อ นี่เด้อค่ะเด้อนี่ วิธีวิธีดักกุ้งเนาะค่ะเนาะนี่ เพิ่นละมายามตอนเช้าเด้อค่ะเด้อค่ะเนาะ พุ่นน่ะ อ่างเก็บน้ำห้วยนกเขาเด้อค่ะเด้อ กว้างเด้อค่ะเด้อโอ้ยน้ำหลายแต่ปีนี้เพื่อนๆเศร้าอยู่นี่ เออข้าแต่เว้าอยู่นี่เอ้ยเบิ่งเด้อเพื่อนๆพุ่นน่ะ คุณยายจะมาครั้งแรกนะคะเด้อมาลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อฮะ มาเด้อค่ะเด้อมาซิดเบ็ดนำคุณยายเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ กินข้าวเที่ยงหรือข้าวอัน เช้าเด้เดี๋ยวนี้ฮะมากินข้าวอยู่ทง เห็นวิวเพิ่นงามก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ถือโอกาสส่งงานให้หัวหน้าพร้อมเนาะค่ะเนาะ พุ่นน่ะ อ่างเก็บน้ำห้วยนกเขาเด้อค่ะเด้อ กว้างเด้อค่ะเด้อโอ้ยน้ำหลายแต่ปีนี้เพื่อนๆเห็นวิวเพิ่นงามก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ถือโอกาสส่งงานให้หัวหน้าพร้อมเนาะ คนขยันไม่มีวันอดตายเนาะค่ะเนาะยายไลมาหาตกปลาเด้อเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้เห็น น้ำหลายเนาะค่ะเนาะไรนะมาซิดเบ็ดเด้อค่ะเด้อยายไลเลย ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่วิธีเพิ่นดักกุ้งเด้อค่ะเด้อนี่ ยามมื้อเช้าเพิ่นก็มายามเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะนี่วิธีเพิ่นใส่ตุ้มกุ้งเด้อค่ะเด้อพี่น้อง นี่ อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะนี่วิธีเพิ่นใส่ตุ้มมากินไก่ทินเนาะค่ะ จักสิได้หยังเด้อค่ะเด้ออะไรก็สิลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาหากินหายากเนาะค่ะเนาะ เห็นวิวเพิ่นงามก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ถือโอกาสส่งงานให้หัวหน้าพร้อมเนาะกุ้งเนาะค่ะเนาะนี่เพิ่นสิยายเป็นจุดเป็นจุดเด้อค่ะเด้อ แต่จักของไผเด้อคุณ วิธีเพิ่นใส่ตุ้มกุ้งเนาะค่ะเนาะเต็มเลยเด้อค่ะเด้อเต็มลำห้วยเลยสุดปัดเลยค่ะเด้อ โอ้นี่ดิ คุณยายมาที่ อ่างเก็บน้ำบ้านคุณขามเด้อค่ะเด้อ เห็นวิวเพิ่นงามก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ถือโอกาสส่งงานในหัวหน้าผมเนาะได้นะมาซิดเบ็ดเด้อค่ะเด้อยายไรเลย ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่วิธีเพิ่นดักกุ้งเด้อค่ะเด้อนี่ ยามมื้อเช้าเพิ่นก็มายามเด้อค่ะเด้อ นี่เพิ่นสิตั้งไว้เป็นจุดเป็นจุด วิธีการทำมาหากิน ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ ต้องเศร้าอยู่นี่ เออข้าแต่เว้าอยู่นี่ว่าเอ้ยเบิ่งเด้อเพื่อนๆเพิ่นน่ะ คุณยายจะมาครั้งแรกนะคะเด้อมาลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้คุณยายบ่ได้ไปหาแมงแคงเด้อค่ะเด้อ มาหาตกปลา คนขยันไม่มีวันอดตายเนาะค่ะเนาะยายมาหาตกปลา